ดินแยก
ต้องเดินไปด้วยกันครับ
เอียไปไหนแล้ว
แล้วเอียมอ่ะ
แป๊บนึงไม่ได้ผมเข้ามาในนี้แป๊บนึง โอเค ผม มาเตรียมของที่เซตไว้ก่อน
ถ้ามันล่าประตูใหญ่สองประตูนี้จะปิดเหรอ
ใช่ครับของตัวนี้จะปิดทั้งคู่เลย
ว่ามึงนะ
อะไรนะ
หลบหน้าประตูก็ไม่ได้เหรอ
เอ็มเอฟอยู่ที่พี่สองคนเลยเหรอ
เออนี่เอาไป
โอเคถือไว้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โยนแล้ว
ลงไปข้างล่างก่อนนะเราขึ้นมา
มา เอาฝั่งซ้ายให้หมดก่อน
ไปเยีย เอาเยียไปยัง
เอามาแล้วครับเอามาแล้ว ห้องไหนเจอแล้วเปิดประตูไว้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ห้องอะไรหาแล้วเปิดประตูไว้
เอ้า ลืมเอาไอ้นี่มา ไฟฉาย
ได้ไม่รีบ
เอามาผิดกระบอก
เหมือนกันแหละแหมไม่ได้ต่างกันเลยจริงๆฮะ
อีไม่คม
เปิดประตู
ใครเปิด
ที่ใครเปิด
ไม่ได้เปิดนี่
ไม่ไม่ได้ยุ่งกับประตูเลย
หน้าเรา โบหน้าเรา
หน้าเรานี่มันคือไหนวะ
แถวไหนอะตรงนี้เหรอแถวเนี้ย
เปิดประตูเหรอ
ใช่เตรียมเปิดประตูครับชัวร์ ผมไม่ยินแถวเนี้ย
ซ้ายหรือเปล่า
เนี่ยเสียงอะไรเนี่ย
อ้าว
ซ้าย ไหนวะผมได้ยินเสียงแถวนี้เลยนี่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 
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหฮัลโหล welcome เลยอ่ะ อุ้ย
นี่ไงดังละดังละ
ตรงนี้มีกล้องอยู่แต่มันไม่หันมา
อ๋อนี่คือทางลง เหี้ยละแล้วเรามาทางไหนวะเนี่ย
นี่ไงมาทางนี้เยี่ยม
มันวนอะมันวนงงๆอะผมอยากหาทางที่มันง่ายกว่านี้
อ๋อ
เป็นเท่าไหร่ห้าเหรอ
เอ้ยเอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่รู้ไม่รู้ดูไม่ออก
ห้าปะ ห้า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  ยัง
มีไอ้นี่ด้วย fingerprint
โอเค
อ้าวไวจังวะไอ้เนี่ย
EMF 5 fingerprint โอเค ว้าว
ปิดไฟเหรอ กูมาถูกทางปะวะเนี่ยเอาถูกแล้ว
ถูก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  มันตัด
อ
fuse box มาเอาของไปลุย
ี คนละมือสองมือ
เอากล้องไปนะเดี๋ยวจะเอากล้องไป
เอา crucifix ไปเอาไปนี่เอาไป
ไหนกล้องวะเอาไปแล้วไปแล้วเหรอ
ที่บอกไปแล้วที่บอกแล้ว
เออ
เออนี่ไงอันหนึ่ง อย่าหมายถึงกล้องไอ้นี่
อย่าเอาอันนี้สปิริตมาก็ได้
สปิริตแหละ
ล็อกที่พื้นอ่ะ
อุ้ยมือไม่ว่าง
ไม่ว่างเหมือนกัน เดี๋ยวกล้องมาถ่าย ตรงไป เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเหรอ
เออ
เออว่ะ
แล้วก็ซ้ายอีก เออ เออ
มีใครเอาไฟ
ต้องถ่ายเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายหรืออะไร
ไม่ได้เอาไปข้างในครับเจ๊ข้างในสุดเลยผมรออยู่หน้าห้อง
เออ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 อย่าต้องถ่ายรูปไอเนี่ยถ่ายรูป
ไม่ได้เอาไม่เอาสีม่วง
fingerprint อะ
ไม่ได้เอามานะ
มาเลย
อย่าเอามา
เอาทิ้งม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 า
เอากล้องเอากล้องไปเอากล้องไป เอากล้องไป
เออ
อ่ะ
มีซองสีม่วงให้ตรงสวิตช์ เห็นปะ
ไม่เห็นซ้ายหน่อย อีก โอเค ไม่ต้องรีบด่านนี้ยังไงก็รอด
ไอ้เออ
ทำไมอะ
จริงๆยังไงก็รอดด่านมันกว้าง แล้วผีโหมดนี้มันล่าไม่นานมากโหมดกลางนะอี
เอาสมุดไปกันยัง
เอาไปแล้วครับสองอันเลย
เอาแล้ว
โอเค
กล้องดูกล้อง
fingerprint ไม่ต้องใช้แล้ว quest มีอะไรบ้าง
มี
quest มี Sanity Below 25 Member Escape ตอนล่าแล้วก็
fingerprint ก็
Ghost ไอ้ Candle โอเค
ลืมเอาเทียนไปวางเลยลืม
เสียง EMF โคตรดังอ่ะ เดี๋ยวนะผีล่า Below ป่ะเนี่ยไอ้ผี คนเดียวป่ะเนี่ย
เอามือ everyone เหรอ
เทียนที่ไหนอ่ะ
ไหนอาเทียนไม่ได้เอามานะ
อยู่นี่แม่งมืดจนผมมองไม่เห็น
จุดจุดยัง
ผมกำลังเอาไป ว่าไปเชิ
โหเมื่อกี้มันขึ้นจนสุดเลยอะ
งเทียนก็สวยดีมาก
<laughs>
โอ้ย EMF 6เลยว่ะไอ้5เลยว่ะ6เลย ทะลุเลย พี่เสกขอนับถือ
ห้องที่มีคำว่าก๊าซหรือแก๊สอะหน้าห้อง
เฮ้ย อ๋อ
อะไร
เอ้ยเจอ DOTS เจอ
อุ้ย
DOTS เจอ DOTS เจอ DOTS
เท่เจอดอทแม่งปิดประตูเลย
กอโย
โกเรียว
แป๊บหนึ่งนะ EMF ซ้าย Fingerprint dot กโย
yes
เข้ามาทำ quest เดินเข้ามา
มีอะไรบ้างอะ
candle candle hunt society
โอ้หันไอ้เหี้ย
นอกจากการ hunt ไม่ยากนอกจากการ hunt ไม่ยากครับ sanity 25 ยาก
แล้วเทียนเอาไปแล้วใช่ปะ
ไปวางแล้วครับรอเป่า วันเกิด พ่อหนุ่มอะไรนะ
ปีนี้
Happy birthday to you
ชื่ออะไรนะ เฉย ว่า
อืม
ผีชื่ออะไรนะลืม มาร์กาเร็ตจอห์นสัน
เออ
มาร์กาเร็ตจอห์นสัน
กูไม่ได้
come out
Happy birthday to you Happy birthday to you
มาร์กาเร็ตจอห์นสัน come out
ห้องแอบ
เฉย
Happy birthday Happy birthday
<laughs> แล้วจบเพลงก็ได้ประเด็น
Happy birthday to you
มาร์กาเร็ตจอห์นสัน come hunt me
นี่เยียไปไหน
อย่าอย่าอย่า อย่าไปซ่อนก่อนเลยได้ปะ
Margaret Johnson come out
ฮะมันได้ปะวะอย่าไปซ่อนก่อนเลยได้ไหมอะ
Margaret Johnson show yourself
อ่ะงั้นจะตอบว่าได้แล้วกันนะซ่อนก่อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
Margaret Johnson Margaret Johnson
คนคนนะคนตะ
Margaret Johnson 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 สแปม
อีอีนะ Talk to us
Margaret Johnson talk to us Margaret Johnson show yourself
คนนะคนตะอีอีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอ่ะ
อีนะกาตะอีอีนะ
เผาเทียนแล้วนะ
เยอะเหรอ ของขวัญปีนี้
Talk to us Show yourself
เฮียอะไรอ่ะ
มาร์กาเร็ตขับเอา
ใจเฮีย
ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าไฟกับพริบ
Show yourself come hunt me If you come this way you got triple kills man Come this way
แล้วเฮียไปไหนอ่ะ
Margaret Johnson อยู่แถวนั้นแหละ Margaret Johnson come out Come hunt me Margaret Johnson come hunt me เนาะ
ดังอีกแล้วมั้ง
ผีบอกไม่ออกไม่อ่ะไม่ออกเว้ย
ไอ้เฮียอยู่คนเดียวนะ
มี อย่ามาซ่อนแล้วอะทำไงเดีย ได้ไหมอะ
ได้ได้พี่ได้ เต็มที่เลย
มันล่าเหรอ หรือว่าไม่
ยัง ยัง ทุกคนอยู่ไหนกัน
ออกมาแล้ว
ผมอยู่ข้างๆพี่เยียเลย
โกหกไม่เห็นใครเลย
จริงนั่งอยู่ข้างเฮีย
ยังไม่ได้นั่งอยู่เดี๋ยวทุกคนออกไปหมดแล้วเหรอ
เหรอ
แม่งไม่ทำเฮียอะไรเลยอ่ะทีนี้
เฮ้ยตกใจนะเว้ย
Photo Fingerprints 3ดาวโอเคได้ตังค์เยอะ มาดิ
ไอ้เหี้ยปิดประตูนี่อีกเดี๋ยวเปิดไงครับเนี่ย
ทันนะ ไอ้เหี้ยแม่ง
มามามา
อ๋อมันต้องอยู่ในที่มืดปะ
อยู่ที่มืดใช่ครับต้องปิดไฟทั้งหมดเลยพวกเราต้องปิดไฟทั้งหมดเลย
พูดเกียยังไปซ่อนปิดไฟละ
เจ๊เอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป เดี๋ยวเอานี่ไปไอ้เนี่ยนะเออ
อะไรวะ
เอาไปเอาไป
ฟังเสียงผีอะเหรอ
อย่า อุ้ยกดผิด
แล้วใช้ยังไงอะ
คลิกขวาแค่นั้นแหละแล้วก็รอ
แล้วก็ฟังว่ามันอยู่ทางไหนอะเหรอ
อ่าฮะ
มันฟังดูยังไงอะ
ก็แค่แบบ เราเดินเฉยๆเลยเหมือนถือ EMF อ่ะ
แล้วผีมันก็จะพูด อ้าว
ว่าจะลงว่านี่ไปซ่อนรอก่อนเลยได้ไหมอะ
แล้วแต่ ไปซ่อนรอเลยก็ได้พี่เพราะว่ามันล่าตอนไหนก็ไม่รู้เราต้องปิดไฟด้วยนะตอนที่มันซ่อนอยู่อะแล้วเราซ่อนอยู่อะ
อ่าฮะ
ค่าสติจะได้ลดเร็ว
แอบห้อง แอบห้องนี้ได้เลยปะ
ๆแอบไปเลยแอบไปเลย
เดโวแอบด้วยกันไหมเดโว
แอบอยู่ข้างเยีย
อย่าไร ซ่อนไม่เคยเนียนเลยฮัลโหลห้องนี้ไม่เนียน
เอาอะไรมาเนียนอะตรงเนี้ย
ปิดไฟแล้วนะผมแอบแล้วนะ
เอ้าจริงเหรอ
แอบ แอบทำไมอะ
แอบให้ค่าสติลดครับ ปิดไฟด้วย
อ๋อ ไอเยียอยู่ไหน แล้วไม่ปิดประตูให้ด้วยวะ
อย่าปิดประตูแล้ว
Margaret Johnson come out Margaret Johnson come to kill me
เราจะรู้ได้ไงว่ามันล่ายังอะ
มันจะมีเสียงเดินแน่ๆครับพี่เพราะว่าเสียง นี่เสียง EMF ไหม
EMF ดัง
เสียงมันก็พอๆกับ EMF อะ Margaret Johnson come out come to kill me Margaret Johnson come out come to kill my aunt two aunts ใครเปิดประตู
รีบเปิด
ผีย้ายห้อง
ใช่เหรอ
ใช่
มันกำลังหาเราอยู่เปล่า
เสียงประตูใกล้ขึ้น น่าจะเป็นห้องทางที่มันเดินตรงไปแล้วออกเปิดประตูได้เลย Margaret Johnson come out
เฮ้ย
ล่าเหรอ
ได้ยินเสียงเดินอ่ะ
ผม
อ้าวไก่เอี่ยม
Margaret Johnson come out.
มาร์กาเร็ต จอห์นสัน ไฟน์มี
Let's play hide and seek. No. Margaret Johnson come out. If you come this way you will got 3 kills man. Margaret เฮ้ย ลาปะ มันล่าหรือว่าไงเมื่อกี้
น่าปะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะ
ไปแอบห้องที่มันใกล้กว่านี้กัน
ได้ยินเสียงเดินอ่ะเยี่ยมเหรอ
ผมเอง
แต่เมื่อกี้มันดังอุ้ยเฮียเยี่ยม
นี่ใครเอาเยี่ยมนี่อยู่ห้องเนี้ย
มานี่มานี่เอาให้ใกล้กว่านี้
ก็อยู่ห้องเดียวข้างๆกันเลยดีกว่า
เอาห้องนี้ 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 เอาห้องนี้
ก็ยังดีกว่าแบบไอ้เหี้ยแบบอยู่ห้องเดียวกันแต่ไม่เห็นกัน
พี่ ใครมีไฟฉายสีม่วงปะ
อยู่ที่พื้นไม่ใช่เหรอหน้าห้อง
ใช่ดิผมว่ามันมาประตูนี้
ทำไมอ่ะ
ประตูเปิด
แล้ว ประตูไหน
อุ้ยนี่คืออะไรอะอ๋อ
เอานะ
เออ
Margaret Johnson come out. Just kill we are the one. โอเค ผมเองผมนะเดี๋ยวผมเดินไปรอบกัน Margaret Johnson, if you hear me, come out.
โอเค
Come to kill me. You fucking stupid, you fucking cunt, you fucking dickhead, you fucking motherfucking noobs. Fuck you. Margaret Johnson, come hunt me. No, come hunt me. Not assigned. Come hunt me.
มันมาปะ
I'm not scared.
อืม
เคลียร์
<sighs> เมื่อกี้เสียงมันล่า
เอ้าไอ้เหี้ยมห้องเดียวกัน
อ่ะเอ้าใช่เหรอเฮีย
เออ
What เอ้าแล้วผมก็ไม่เห็นพี่เลยนะ
เนียนเนียนปะซ่อนเนียนปะ
What the fuck
เนี่ยคนยังหาไม่เจออ่ะพี่
พี่อยู่ห้องนั้นอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหรอ
เออ
ผมเข้ามาก่อนหรือผมเข้ามาหลัง
หลัง
ใช่เหรอไม่รู้เอ้าเหรอวะ
เออ
เดี๋ยว quest ไม่ผ่าน
อ้าว
quest ไม่ผ่านครับพี่
อ้าว
เอาใหม่ครับพี่
อ้าว sanity ก็ยังไม่ลดลงด้วยอะ
เอาลงเอาไปอีกไปอีกไปอีกไปต่อไปต่อ
มา นี่ดิ
ขำว่ะไอ้เหี้ย
เชี่ยงงเลย พี่คิดว่าพี่ตายป่ะตอนแรก
หึไม่ จะตายได้ไง
ได้ยินเสียงมันอะ
เอ้า พี่ไม่พี่ได้ยินเสียงผมตอนเข้าประตูไปป่ะ เฮ้ย
ไม่นะ
เออ อะไรครับเนี่ย
แต่ว่าดูจากไลฟ์อะรู้ว่าอยู่ห้องว่ามาห้องนี้
เกม
เดโวอยู่ห้องนี้ใช่ไหม
เหมือนเดิม
ห้องข้างๆตรงนู้น
นี่ นี่ไงนี่อยู่ห้องนี้
Come out Margaret Johnson Let's hunt me
จะรอดปะวะ ปิดประตูแล้ว
I will kill you
เมื่อกี้มันน้องแบบ มาใกล้ๆเลย
ใช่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  โคเรียมันจะประมาณนั้นแหละ Come to kill me not a science bro
หาหรอก
ผ่านแล้วครับ quest ยังไม่ผ่าน ผมรู้แล้ว quest นี้ต้องทำยังไง
โอ้ย
quest นี้ต้องให้ผีเห็นตัวคนก่อน
ทำไง
มายืนสามคนหน้ากระดานเลยมา
เนี่ย
ฮัลโหลมาร์กาเร็ตจอห์นสัน เฮียทำเป็นตัวเลย
อะไร อุ้ยไม่ได้เอากล้องมาว่ะ มีกล้องปะ
ผีเป็นไออีนั่นเหมือนอีป้าใส่ชุดนอนอะ
จริงเหรอ
มาร์กาเร็ตจอห์นสัน come out Let's hunt me มันอยู่ทางเดินนะ Let's hunt me Margaret Johnson come out come to kill me
ใครเปิดประตู
มัน Margaret Johnson come to kill me I need to saw your face man ghost no sorry Sir come out Come to kill me I know you need to kill me Margaret Johnson เคลียร์ครับ
เฮ้ย เฮีย
ยังไม่ผ่าน
เอ้า
ผีไม่เห็นตัว
ไอเวน
เฮียโมปิดประตูกระแทกหน้าเฮีย
Margaret Johnson come out
นี่นึกว่าเฮียจะไปอยู่ห้องเดิม
แป๊บนึงนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน Margaret Johnson come out I'm here Come to kill me Don't show us a sign Just come to kill me I'm alone here Come to kill me
เอ้ย
แหม
sanity ได้แล้ว
ดูตรงไหนอะ
Come to kill me
กดตัว J แล้วก็ตรง overview อะ
Come to kill me Fuck you Fuck you, you hear me? You fucking idiot Fuck you. You fucking cunt.
เฮียย้ายห้องเหรอ
You fucking idiot.
เดินเล่นแม่ง
Come out.
แล้วเอี้ยมอยู่ไหนอะงง
นู่นอยู่นู่น
You fucking idiot. มายืนนี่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 ให้ผีเห็นใครสักคนหนึ่งแล้วรีบวิ่ง ผ่านหมดจ้า ผีแม่งคานแบบบกระเบียบ กูชีวิต กว่าจะแม่งจะเห็นต้อง
ต้องตดใส่
เยี่ยมต้นเหรอ ไอเอียม เอ้ย เปิด
เอ๊ะผีล่าจริงๆเงียบๆนั่งอยู่ข้างๆประตูเงียบๆ
พระเจ้า
โอ้ยจบแล้วจบแล้ว
เหี้ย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  แล้วอยู่ หลบอยู่หน้าห้องเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแถวว่ะ
โอเค let's go
โอ้ยโอ้
จบหนึ่ง quest ครับ โอเค
เดี๋ยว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 
อ่า
อีเดนกอโย
โอเคกโย
ตลกอะ ไอ้เสือต้องหลบอยู่หน้าห้อง ไปไหนไม่ได้ ตลกว่ะ
การปิดประตูก็สุดยอดนะ โอเค
โอ้ 180
nice one โอเค
แค่
วันนี้แค่นี้ก่อน นะครับ
ตลกว่ะ